สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมา นำเสนอไอเดียเนาะที่วันนั้น เขียน เขียนใส่กระดาษไว้นะครับในห้องสอบว่าเอ๊ะเราจะ ทำการโอน value นะครับโดยใช้ spreadsheet เป็นฐานข้อมูล แล้วก็ใช้ความรู้ AppScript เนี่ยมันทำได้ไหมนะครับอ่าซึ่งมันก็เป็นไอเดียสนุกๆเนาะที่ผมลองคิดขึ้นมาแล้วก็อยากจะพิสูจน์ว่ามันทำได้ จริงหรือเปล่านะครับ อ่าไอเดียนี้มันก็เป็นเหมือนกับของ Bitcoin นะครับ Bitcoin เนี่ยคือเขาก็จะมีโทเค็นอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ก็คือ ยี่สิบเอ็ด ล้านหรือเปล่าผมจำไม่ได้เนาะแต่ว่าผมก็ทำให้มันสเกลเล็กลงโดยการที่ limit เหรียญ Sanwithz Coin ผมตั้งชื่อว่า Sanwithz Coin เนาะ limit ไว้ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน เหรียญนะครับ อ่า ก็ทีนี้นะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน เหรียญเนี่ยก็จะถูก ถูกมิ้นเนาะก็คือถูกขุดขึ้นมา อ่าเมื่อ user เนี่ยทำอะไรบางอย่างนะครับ อย่างตัวอย่างนี้ผมก็คืออาจจะให้นักเรียนแบบทำมา อ่าทำงานมาส่งทุกๆวันตลอดเจ็ดวันอะไรเงี้ยครับ ถ้าทำงานครบเจ็ดวันก็จะมีการ โอนเหรียญให้อะไรเงี้ยครับ ซึ่งอาจจะเป็นเงินจริงก็ได้นะ <laughs> แต่เราทดสอบไอเดียดูนะครับ อ่ะ ลองดูนะครับทีนี้ อ่าผมก็เอาหลักการของ Bitcoin เนี่ยมาใช้ต่อก็คือ Bitcoin เนี่ยเขาจะ halving ก็คือ ลดมูลค่าของ ค่าตอบแทนของการการขุดเนี่ย นะครับ ลดลงครึ่งหนึ่งทุกๆสี่ปี นะครับ แต่ผมก็ทำให้อ่า time frame มันเล็กลงโดยการที่ จะลด การตอบแทนเนี่ยนะครับให้กับ player หรือว่า user ที่มาเล่นเนี่ยนะครับ อ่าทุกๆเดือนนะครับ อ่าทุกๆเดือนเลย เพราะฉะนั้นเกมมันก็จะจบลงเร็วเร็วกว่าปกตินะครับอ่าซึ่ง ถ้าตั้งไว้ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน เหรียญเนี่ยนะครับ มันก็จะจบเหลือศูนย์เหรียญ พอดี ในเดือนที่สี่นะครับ ซึ่งก็ก็คือช่วงช่วงเวลาของการเรียนหนึ่งเทอมพอดีนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็เอาไปใช้ในการ engage เด็กนะครับ กระตุ้นเด็กให้เกิดการเรียนรู้ ใหม่ๆได้เนาะอ่ะโอเค เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันทำงานยังไงนะครับ อันนี้ยังไม่ใช่เว็บแอปนะครับ ยังอยู่ใน Spreadsheet อยู่นะครับ อ่ะอย่างแรกนะครับ ทุกท่านจะเห็นว่าผมซ่อน ซ่อนอ่า ตัว initial node ไว้นะครับอ่าผมซ่อนเปิดให้ดูนะครับนี่ initial node เนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่มี มีเหรียญอยู่นะครับอ่า มีเหรียญอยู่เนาะ ซึ่งเหรียญนี้จะถูกกระจายมาให้กับ player อ่าเมื่อ player ทำงานบางอย่างนะครับ ซึ่งก็คือใน sheet mint เนี่ยนะครับผมก็คือทำงานบางอย่างก็คือ check box ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าหากว่าสิ้นสุดสัปดาห์อ่า player สามารถส่งงานครบก็คือต่อเนื่องกัน เจ็ด สัปดาห์ได้เนี่ยนะครับ ก็จะได้ค่าตอบแทน แต่ถ้าหากว่าไม่ครบไม่ครบ เจ็ด นะครับอ่านับแล้วไม่ครบ เจ็ด ก็คือจะไม่ได้ค่าตอบแทนเลยนะอ่าผมตั้งเงื่อนไขไว้แค่ สอง แบบก็คือ all or none เลยนะครับ ก็คือได้ถ้าถ้าถ้าหากว่าสะสมครบ เจ็ด ก็คือได้ค่าตอบแทน ถ้าไม่ครบ เจ็ด ก็คือไม่ได้ค่าตอบแทนนะครับอ่าแล้วตัวนี้ก็ทุกครั้งที่มีการถ่ายโอน transaction กันนะครับ ก็จะมีการ record ไว้เสมอ การบันทึกไว้เสมอนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นทุกคนจะไม่เห็น initial node ตัวนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะซ่อนไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าเปิดให้ดูเฉยว่าหลักการมันมันก็คือ มันจะมาจาก node แรก node ศูนย์ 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 นะครับอ่าอันนี้ผมตั้งตัวอย่างของผมไว้อ่ะสมมุติว่าจะมี player ใหม่เข้ามาเล่นนะครับอ้าวตัวนี้คือผมให้ ChatGPT เนาะลองคำนวณให้ว่าจะมี player ได้มากสุดกี่คน ถ้าหากว่าเงินเราหรือว่า coin เรามีแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน coin นะครับ ก็คือเราจะมี player ได้มากสุดแค่ สามสิบห้า player นะครับอ่าเพื่อที่จะให้เกมมันจบที่ สี่ เดือนเนาะก็คือ หนึ่ง ช่วงภาคเรียนพอดี หนึ่ง ปีกันหนึ่ง หนึ่งเทอมอะนะครับหนึ่งเทอมพอดีอ่าถ้าอยากจะมี player เยอะกว่านี้ก็ต้องมีมี coin เยอะกว่านี้นะครับอ่ะโอเค สมมติว่าผมจะทดลองเนาะก็คือ user ก็ต้องมาเปิดบัญชีก่อนอ่าก็ต้อง register เข้ามานะครับอ่า register เข้ามา สมมติว่าผมใช้เป็นอ่า Mister Testing นะครับอ่า Mister Testing Coin นะครับ อีเมล อีเมลจะใช้อีเมลซ้ำไม่ได้ด้วยนะครับแต่ผมทำให้ดูก็ได้ว่ามันจะใช้ไม่ได้เนาะนี่อ่าจะบอกว่า already exist ก็คือใช้ไปแล้วนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใช้อีเมลปลอมไปก่อนนะครับอ่าก็ล็อก register เข้ามาเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ player ใหม่เข้ามาแล้วนะครับ Mister Testing Coin นะครับ แต่อีเมลตัวนี้มันจะต้องถูกใช้จริงนะครับ ในตอน transfer ในในตอนโอนเหรียญให้กันละกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอใช้เป็นอีเมลเดียวกันไปก่อนนะครับนะครับ อย่างตอนนี้มี player อยู่สอง player มูลค่าเหรียญยังไม่มีเลย ยังไม่มีใครได้เงินนะครับ ทีนี้ player ทั้งสอง player นี้ก็ต้องไปไปทำงานบางอย่างนะครับอ่าทำงานบางอย่างมานะครับ แล้วทุกทุกสิ้นสัปดาห์เนี่ยนะครับ ก็จะ ได้รับค่าตอบแทนจาก initial node มานะครับอ่ะสมมติว่าผมให้เด็กไปส่งงานเนาะไปไปทำโจทย์อะไรสักอย่างหนึ่งมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ส่งการบ้านผมทุกๆวันนะครับอ่ะอันนี้ผมจะลองจำลองดูก่อนว่า ถ้าหากว่าทุกคนทำทำงานครบหมดนะครับ เนี่ยมันก็คือจะมีค่าค่า true ทั้งหมด เจ็ด เจ็ด checkbox เนาะอ่าอันนี้ก็คือเข้าเงื่อนไขนะครับอ่าทีนี้ผมก็ตั้ง trigger ไว้ว่าอ่าทุกๆทุกๆวันวันอาทิตย์เนี่ยวันอาทิตย์ข้ามไปวันจันทร์เนี่ยนะครับ ก็คือจะให้มีการจ่ายค่าตอบแทนให้กับ user ให้ให้กับ player ที่มาเล่นนะครับอ่าแต่นั้นผมขอจำลองก่อนว่า ผมเป็น trigger เองเนาะกด manual pay จ่ายค่าตอบแทนไปเองก่อนนี่ครับ ก็กดปุ๊บนะครับ นี่ก็จะเกิดการเคลียร์นะครับ เกิดการเคลียร์สิ่งเหล่านี้ออกไปนะครับนะจากนั้นนะครับนี่ครับ user แต่ละ user ก็จะได้ค่าตอบแทนมาทั้งหมด แปดสิบใช่ไหมครับอ่าเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้พอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่าผมจะลองทำไปเรื่อยๆดูก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ test นะ แต่ผมทำเงื่อนไขไว้แล้วว่ามันจะเป็นยังไงนะอ่าก็คือพอเราทำแล้วเนี่ย แล้ว initial node มันมีเงินเหลือน้อยลงนะครับ ผมตั้งไว้น่าจะเป็นเก้า เก้าพันแปดร้อยนะครับอ่ามันก็จะให้มันเกิดการ halving ขึ้นนะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยให้แปดสิบ แปดสิบเหรียญใช่ไหมพอเกิดการ halving ก็จะให้สี่สิบเหรียญเนี่ยนะอ่าโอเค เดี๋ยวผมจะลองอันนี้ก๊อปขอก๊อปไว้ก่อนเรื่อยๆแล้วกันนะครับอ่ะโอเคจ่ายไปสัปดาห์ที่สองนะครับ นี่ user ก็จะได้มาทั้งหมดร้อยยี่สิบเอ๊ะทำไมเป็นร้อยยี่สิบทำไม <laughs> ทำไมได้ร้อยยี่สิบล่ะอ่าโอเค มันเกิดการ halving แล้วเหรออ่าสงสัยสงสัยโค้ดผมอาจจะผิดเนาะโค้ดอาจจะผิดแต่ไม่เป็นไร แต่ว่าให้ให้เห็นเหตุการณ์ว่ามันจะเกิดการ halving ได้นะครับ แบบนี้อ่าแต่จริงๆมัน half มัน halving เร็วไปหน่อยสงสัยผมโค้ดผมผิดผมต้องไปไล่ logic ใหม่นิดนึงนะครับ มันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอ่าเนี่ยโดยที่เหรียญทั้งหมดก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับสองร้อยสี่สิบอ่าถ้าเอามาอีกล่ะ จะเป็นยังไงนะครับ รอบนี้น่าจะให้ยี่สิบมั้งอืม ใช่ เอาให้สี่สิบเหมือนเดิมเหรอ อืม โอเค เดี๋ยวผมต้องไปเช็ค ผมผมน่าจะเช็คค่า ค่าผิดไปนิดนึงนะครับ โอเค ต้องให้แปดสิบ มาเรื่อยๆก่อน โอเค แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปแก้เนาะ เนี่ยครับ ก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนาะ ทีนี้ อ่า มูลมูลค่าที่ถูกมิ้นขึ้นมานะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อ่า ทีนี้ user แต่ละ user เนี่ย ก็สามารถโอน โอนเหรียญให้กันได้ด้วยนะครับ นี่ครับ โอนเหรียญให้กันได้ด้วย ตัวอย่างเช่น อ่า ผมเนาะ คือ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อยากจะโอนเหรียญไปให้ ศูนย์ศูนย์สอง สัก หกสิบ เหรียญนะครับ อ่ะผมผมเป็น ไอ ดี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อันนี้คือแบบตัวอย่างเฉยๆเนาะ ซึ่งในความเป็นจริงก็คือ ตัว ตัว ไอ ดี ตัวนี้มันต้องแบบยากๆเนาะ ต้องแบบยากๆ แล้วก็มีแต่เราเท่านั้นที่รู้อะไรอย่างเงี้ย อ่า โอนให้กับ ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ โอนให้สัก หกสิบ เหรียญนะครับ ปึ๊บ อ่า กลไกการโอนทีเนี้ยก็คือเพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ให้โอนมั่วใช่ไหม ไม่ ไม่ให้โอนแบบ ไม่ให้เกิดการขโมยการโอนกันเกิดขึ้นนะครับ อ่า ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จะต้อง ไปเปิดอีเมลของตัวเอง แล้วก็มายืนยันว่า ตัวเองเป็นคนโอนจริงๆนะครับ อ่า อย่างตัวอย่างนี้ก็คือ รหัสที่ผมได้มาจากในอีเมลก็คือ สี่เจ็ด เจ็ดเก้าสามสี่ อันนี้จะเป็น โอ ที พี นะครับ มัน มันจะส่งไปให้ แล้วก็ต้องรีบกรอกภายใน ห้า นาทีนะ เพราะผมเก็บ cache ไว้ใช้แค่ ห้า นาที ถ้าหากว่าไม่กรอกภายใน ห้า นาทีก็คือรหัสนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ การโอนเงินก็จะไม่เกิดขึ้น เนาะ อ่ะ ทีนี้เราก็ลองกด confirm ลองดู ปึ๊บ เรียบร้อย อ่า เห็นไหมครับ ว่า ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เงินหายไป หกสิบ บาท ศูนย์ศูนย์สอง เงินเพิ่มมา หกสิบ บาท นะครับ แต่ว่า โทเค็นรวมก็ยังเท่าเดิม เห็นไหมครับ เหรียญรวมก็ยังเท่าเดิม แล้วก็มี transaction เก็บไว้ครับ เห็นไหมครับว่า ศูนย์ศูนย์หนึ่ง โอนให้ ศูนย์ศูนย์สอง นะ อ่า เกิดการ โอน value ให้กันได้ใช่ไหมครับ น่าสนใจ น่าสนุกดีนะครับ นี่ ทีนี้ผมก็ทำอีกฟังก์ชันหนึ่งไว้ก็คือฟังก์ชัน check balance เนาะ สมมุติว่าผมเป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นี่แหละ ผมโอนเงินไปแล้ว แล้วผมอยากมาเช็ค อ่ะ ผมก็ใส่ ไอ ดี ตัวเองลงไป ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ต้องใส่ U ไหมเนี่ย ไม่มั่นใจ อ่ะ ต้องใส่ตัว U ด้วยนะครับ อ่ะ U ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ปั๊บ เนี่ยครับ ผมก็จะเหลือเงินอยู่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ในขณะที่เป็น U ศูนย์ศูนย์สอง มาเช็คของตัวเองก็จะได้ บอกกูว่าเงินของตัวเองนั้นเหลืออยู่ สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ อ่ามันน่าสนุกนะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเวอร์ชันต่อไปผมก็จะโอนไอ้พวก เอช ที เอ็ม แอล เหล่านี้นะครับไปไว้ในเว็บแอปนะครับหรืออาจจะเอาไว้ใน webhook ของ ไลน์ อะไรเงี้ยนะครับมันก็จะสนุกขึ้น เนาะโอเคครับก็ มามาแชร์ไอเดียเฉยๆแต่ว่ายังมี logic เพี้ยนๆตรงนี้อยู่เนาะเดี๋ยวต้องไปปรับนิดนึงว่า ทำไมเขาถึง เขาถึงให้ สี่สิบ ให้ให้เป็นสี่สิบอ่าเหรียญแทนนะเดี๋ยวผมไปปรับตรงนี้นิดนึงนะครับ อ่าลองลองดูกันนะครับว่ามันทำยังไงเนาะถ้าใครสนใจนะเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมแชร์ตัวนี้ให้ดูนะครับสนุกมาก โอเคครับวันนี้เพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณครับ